หอยเชอรี่ครับระบาดหนักกัดกินต้นข้าวได้รับความเสียหายเกษตรกรอุทัยธานีวอนภาครัฐครับช่วยเหลือด่วนก่อนเสียหายมากกว่านี้ครับ จากฝนที่ตกหนักลงมาอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีนอกจากจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ข้าวนาปีที่เกษตรกรชาวนาที่มีทั้งการเพาะปลูกไปได้ประมาณสองสัปดาห์และเพิ่งไถหว่านไปไม่ถึงสัปดาห์ต้องถูกน้ำท่วมขังและเกษตรกรชาวนาต้องระดมตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อสูบน้ำออกจากแปลงนาข้าวเพื่อไม่ให้ข้าวเน่าเสียหายเพิ่มและต้องแบกภาระค่าใช้จ่ายอย่างต้องทุกข์ระทมซ้ำอีกเมื่อต้องมาเจอกับหอยเชอรี่ศัตรูร้ายตัวทำลายกัดกินต้นข้าวได้รับความเสียหายในหลายพื้นที่เช่นกันนายบำรุงวงปานเกษตรกรชาวนาหมู่ที่หนึ่งตำบลหนองนางนวลอำเภอหนองฉางบอกว่าที่ผ่านมาฝนได้ตกหนักลงมาอย่างต่อเนื่องชาวนาต่างเดือดร้อนกันอย่างหนักต้องระดมตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อสูบน้ำออกจากแปลงไม่ให้ต้นข้าวเสียหายนานกว่าหนึ่งสัปดาห์เนื่องจากพอสูบน้ำกำลังจะแห้งฝนก็ตกลงมาซ้ำอีกและซ้ำร้ายไปกว่านั้นที่สร้างความเดือดร้อนยังพบหอยเชอรี่ที่ฟักตัวขยายพันธุ์อยู่ใต้ดินได้ระบาดอย่างหนักกัดกินต้นข้าวได้รับความเสียหายไปนับร้อยไร่ ชาวนาบางรายครับลงทุนซื้อสารเคมีมากำจัดและต้องเดินเก็บทั้งวันทั้งคืนแต่ไม่สามารถยับยั้งการแพร่ระบาดได้ทำให้ต้องแบกรับภาระต้นทุนการทำนาเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวทั้งค่าสารเคมีกำจัดหอยเชอรี่และค่าน้ำมันเชื้อเพลิงที่ต้องสูบน้ำออกจากแปลงนาและมีเกษตรกรชาวนาอีกหลายรายครับได้รับความเสียหายทั้งหมดต้องซื้อพันธุ์ข้าวมาปลูกทดแทนใหม่อีกรอบจึงขอวอนหน่วยทางงานทางภาครัฐครับที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบให้คำแนะนำและให้การช่วยเหลือด่วนกว่าจะเสียหายไปมากกว่านี้ครับ
เดี๋ยวแล้วฝั่งทางนามันมีไหม ฮะ ไหนดูสิครับ